สวัสดีครับมาอยู่กับป๋าเปรมอีกแล้ววันนี้นะครับผม มาดวลกับสาวชมพูอีกแล้ว มันหัวเข้าไป 6,000
ศึกนี้บ่จบห่วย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 จะฟ้าวเดี๋ยวไปหาเพิ่น
ขึ้นหน้าขึ้นตาปันซิวแท้ ขาละ2,000เอามา
เงินในกระเป๋ามันหล่น
ขายเข่าไปแล้วได้นี่10 กระสอบ
มือขายแต่เขาเล่นไพ่นี่บ่
มา เจอกันอีกหนึ่งรอบครับผมกับ ไพ่ป๊อกเด้ง
เอา
บ่กินผู้อื่นหรอกกินให้เดียวกันนี่แหละแซ่บ
เอา
เอาเบิร์ดบอ มา โอ้หน้าก็สวยด้วยล่ะ
นี่
<laughs> ป๊อกแปด
ฮ่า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  โอ้หัวใจที่ไร้ค่าปะเนี่ย
เอาโอ้พี่น้องเห็นยังวะนี่
โอ้ แม่นหยังล่ะนี่ <laughs> หัวใจที่ไร้ค่า
เจอป๊อกแปดเจอป๊อกแปดสเตตฟัดไม่ได้กินดอก
ตาย
เอามา 4,000พี่น้อง
เจ้ามือคือเฮ็ดสินคักแท้
เกือบตายหาเด้งนะพี่น้องนะ
ตายตั้งแปดหลังบาทเนี่ย
10,000ได้นะพี่น้อง
หัวใจที่ไร้ค่าเนาะ
ข่อยขนลุกเลยปู
ถูกที่แต่ผิดเวลาโอ้ตายตาย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ขนลุกเลยขนลุกด้วยดอกเนี่ย
โอ้เกือบรวยเลย
บอกแปดซอยชีวิตข่อย เกือบเป็นคอนเทนต์แล้วต้นนี่
หัวใจที่ไร้ค่าก็เป็นแบบนี้เนาะ
เกือบสาวชมพูได้คอนเทนต์แล้วเนี่ย
มายัง โอ้ <laughs> เอาไหมด้วยล่ะ
บ่เก่งสู่ปอกดอก อ๋อ
เนี่ยมันสั่งแห้งนี่เด้อ
ปอกเก่าเอาบ่เด้งกับปลอดภัย
เกลียดเผ็ดขึ้นบ่หื มา โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
มาพี่น้อง
<laughs> อีกละเต้
แปดเด้ง
โอ้ยสามแต้ม
เอามาซ่อมหนึ่งเด้ง 2,000
ว้าย
รับทรัพย์พี่น้องเอ้ยมัน ได้เท่าไหร่เนี่ย
มามามา โอ
เปิดได้ถือเท่าไหร่นะ
้ อยู่ไปจักบาทแล้วเนาะ
4,000 4,000
4,000
6,000
ไอแอมมืดตึบเลยบาทนี่
อยากหัวดิ7 8 9สเตทฟัดบ่ได้กิน
กลับไปเฮ็ดงานคือเก่าซะบ่
ได้ขึ้นมาแล้วคอยมา ได้ทุนขึ้นแล้ว
รอซื้อเขาตอนนี้โอ้ยโอ้ย ตัดเอง คือเป็นแนวนี้
กูเลยตัดเราถึงขึ้นมาแถตัดอีกตัว
ซอกไม่รู้หันใจ มาไหมมาไหม
เอาบ่เอา
เอา
ไอ้วะ
มาเอา
บ่เอาเอา หาเด้งสิมาอยู่กินจังได
<laughs> โอ้ย
สิได้เอาตัวพี่น้องมาสเตตฟัดในเฮาก่อน
สิหากินฮอดส่ำนี้ติ
โอ้เจ็ดเต็มเอา
โอ้ยสิหากินฮอดส่ำนี้บ่
เจ็ดเต็มบ่
ชีวิตเนี่ย
<laughs> 4,000
โอ้ย
เดี๋ยว ใครเดาถึกบ่ ใครเดาถึกบ่มันเนี่ย
อืม
เด้งข่อยเดาถึกบ่
<laughs> จับทางกันคักเนาะ
ไม่ได้คิดโดน้
โอ ย บักหลาอยู่ไสเนาะไปหากดเงินมาให้เอื้อยทำไม
4,000 4,000 อ๋อ กำไรมาแล้วบัดเนี่ย
เงินในกระเป๋า มันร้อง มันฮ้องว่าจั่งใดล่ะคืออึดอึดอึด
ห้องอึดๆบ่
<laughs>
มีความสุขบัดนี้ป๋ามีความสุข มาให้โอกาสเสมอแหละสาวชมพูเอ้า
อืม หาค่าน้ำเก๊กฮวยเด้อนี่
ได้ว่าล่ะ
เอาค่าข้าวมาหาค่ามาม่าบ่ ป๊อกเลยแม่ ป๊อกแบบใดนี่หือ
เอาบ่
เอา
เอา
ห่วย
มักเอาบ่เอา
สู่เขานี่ล่ะนี่ล่ะ แบบนี้ล่ะ อือฮึ ขาดหน่อยหนึ่ง
โอ้โห คนใจตัวเดิม
อือ
อยู่
โอ้ย
เอาซ้อมดิ้ง
โอ้ย ตายบาดนี่ โอ
โอ้้ยเอา
ยเนาะ
เจอเลี้ยง
อืม
โอ้เอาข่อยเสีย
เรื่องอะไรวะสามบ่
2,000 เออ ข่อยสองเด้งเจ้าสามเด้งเดี๋ยว
อืม
ปาดโธ่
โอ้ยยังใคร วาสนา
นึกว่าสิได้จัก8,000เนี่ยมึงหัน
โอ้อ่านกินคักเนาะ
อ่านกินมาคักนะเนาะ เจอเลี้ยงอีกแล้วพี่น้อง
มาปูเอ้ยปู ช่วยลูกเด้อปู
เมื่อเกี่ยวถึงสเตทฟัดตอนนี้บ่รอด เจอเด้ง เจอเลี้ยงเสียงสี
จัดหน่อยกินหลาย
เอาสูงเขาน่ะ
จับหลายบ่ได้กินหยังเลยบาดนี้ อืมมาขออีกจังเนี่ยงามๆเนี่ย
เอาอีกแล้วบ่ สิเลี้ยงอีกแล้วบ่
ออกแปด อยู่ไสอยู่ไสลูก
ออกแปดพอดี
เฮ้ยส่ำนี้ก็เอาละฮะ อยู่บ่อยู่บ่
เอาบ่ได้เอาบ่ได้
เจ๋ มา
4,000ได้บ่
สี่เผาวันนี้
4,000 4,000อ่ะไป
อืม มันหมานมันหมานเด้อปู
ไปเบิดแล้วกำไรข่อย ซาได้มา
ได้ค่ะขนตามื้อเช้านี่แหละตัวนี้โอ้ย
ตายตายตาย
ต่อยาวขึ้นฮอดกกคิ้วพุ่น
โอ้ย อันงามได้ผัวฝรั่งอย่าลืมมาขอบคุณป๋าเด้อเนี่ย
อื ม
ให้เงินไปค้าต่อขนคิวเนี่ย
สิไป เป็นหมาดำนี่
เดี๋ยวเอา
อืม
เอาไหน
เอา
เอาเอาเอา
อืม คือเป็นแนวนี้เนาะเอา
เอาวะเอา มาพันเนี่ย
โอ้ย
ต่อเข้าแล้วบัด พี่น้อง
ซอยลูกนะปูซอยลูกแน่ปู
<laughs>
ปูอยู่ไสเนี่ย
อ่ะอยู่
โอ้ยเนาะสิตองกับบ่ตองเนาะ
โอ้ รูปาก มา
ปูเอ้ย
เอามา4,000
โอ้ยมาเอาไปคืนไว้แต่เนาะ
4,000 4,000 เอา
หัวใจไอห่อเหี่ยว
ได้คืนมาแล้วบัดเนี่ยกำไรข่อย ฝากติดตามสาวชมพูกับปลาเปรมเด้อครับผม
อืม กดถึกใจกดแชร์คลิปได้เลย
ครับ เบิ่ง ได้เลยมื้อนี้ผู้ใด อยากให้เล่นกับผู้ใดบอกป๋า
จักมือต้อง ดวลกันทั้งสามแล้วทั้งเซียนจอยเนี่ยต้องเจอกันหมดแล้ว
สุดจอยงานอยู่ บ่ว่างเลยเส้นจอยช่วงนี้ เส้นจอยเฮ็ดงานอยู่กระทรวงพลังงานตัว
โอ้
เผาถ่านขาย
โอ้ยเนาะ
เอาบ่น่ะ
อาชีพมืดติเดี๋ยวนี้
อาชีพมืด
เอา
เผาถ่านขายโอ้ยเสียแล้วน่ะเป็นจังซั่นน่ะ
อืม มาบัดนี้ปูกับปูแล้วบัดนี้คนหัวลูกคัก
ทำงานดัก เอา
โอ้
แม่นบ่ล่ะ
แม่นหยังล่ะนี่
บ่ฉีดให้ข่อย
อยู่บ่
เอา เปิดมา
โอ้ยสามแต้มกินฉ่ำวะเนี่ย
เตรียมบ่ตายสิบ่ชนให้ข่อยบ่
อืมเก่าหลังแล้ววะ อืมมันหยังเลยก็มองหาของเนี่ยทำไมตำตาเลยบ่
เท่านั้นแหละเก็บแต้ม
ฮะ
โอ้เอาเขาวัด สามแต้มแล้วปอกแอนกับเก้าหลังบ่
แม่น
มาอีกสองตาไปข่อยจะไป ธุระแล้ว
อืม
ไว้ได้แล้วก็ชิงตัวเนาะ
มา สองเปิดนี่แหละขอสเตทขอเรียกมากเลยเอาว่าคักเทศเอา
เทศเอาเทศเอาอยากได้ตัวใด ปอกเก้าเดินจากสองตากับพ่อบ่หลายดอก
หัวใจที่ไหลคากลับมาค่ะแม่
ขาละ2,000นี่ข่อยขึ้นมาแท้เนาะ เอา
ใจอยากอัดคักๆแล้วมันสิรวยโพด เอา
นานมักเอาตัวนี้
โอ้ยเอาแม่
สาวชมพูมักเอา
สินี่ตายตายตาย เกือบ สุยปึดจักแต่แล้วเนี่ย ไม่
มา
มันเป็นอย่างนี้ละปู
เอารถนะไปเปิดอันน่ะ
ไปเกาหลัง
โอ้ยเกือบพออยู่ สมมติ
ไปเฮ็ดบัตรคนพิการก็ได้บอดแล้วเนี่ย
เอา
เฮ้ย
เขาวัดสามเต็ม
ตาย
สามเต็มสามเต็ม
วาสนา
เอาอีกตาหนึงเนาะ
เปิดนี่เปิดนึงเปิดนี่ละขอสองขาขิงๆเลย
สิหว่านปุ๋ยกัน
อืม
หว่านปุ๋ยผัก ได้แล้วก็ถอยต้องคอย
มือหนามือหนา มือหนาละแรงนี่ละเอาอีก
รู้รบเป็นรีกรู้รบเป็นรีก
อืมแล้วจะมีละ
โอ้ยตัดไปเดี๋ยวก็ตัดเป็นนอ
คาชาบูบนนี่ปอกเกานี่ชาบูก็เอากันแล้ววะ
บ่ถึงทวนครับผม
อืม
เอา
เลี่ยงใส่เลี่ยงอยู่ใส่ละเลี่ยงอยู่ใส่ละเลี่ยงหยังล่ะ เอาบ่ สู่เขา
บอเจ็ดนี่นะ
โอ
เขาวัด้ไป
ยเขาวัดอีกบาทนี่เขาง่ายเลยบาทนี่
เอา
อื
โอเค
ม
กำไรรอบนี้คอย เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะสาวแตงโมเอาไม่ใช่เลย
โอ้ยแตงโมมาใส่
สาวชมพูเหมือนแตงโมอีกแล้วมัน
อย่าลืมกดติดตามช่องไว้เด้อ
ไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม